วิดีโอนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครแต่ละคลาสของ Elden Ring Nightreign กันครับ มาดูกันว่าแต่ละคลาสเนี่ยทำอะไรได้บ้าง skill เป็นยังไง แล้วคลาสไหนเนี่ยที่เหมาะกับคุณ และสำหรับคนที่เล่น test ไปแล้วหรือยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็มาดูได้ รับรองว่าจะมีประโยชน์ตอนเล่นจริงแน่นอน ก่อนเข้าเนื้อหาแต่ละคลาสเนี่ยเรามาดูกันก่อนว่าแต่ละคลาสมีอะไรที่เหมือนกันและแตกต่างกันบ้าง ในเรื่องของความแตกต่างครับ แต่ละคลาสจะมี skill อยู่ สาม อย่างก็คือ Character Skill Ultimate Art แล้วก็ Passive Skill แต่ละคลาสเนี่ยจะมีอาวุธเริ่มต้นที่แตกต่างกัน บางตัวอาจจะเริ่มด้วยดาบ บางตัวเริ่มด้วยมีดประมาณนี้ แล้วก็จะมี เอช พี Stamina แล้วก็ เอฟ พี ที่แตกต่างกัน ซึ่งหลังจากนี้ผมขอเรียกค่า เอฟ พี ว่า Mana แล้วกัน มันจะได้ไม่สับสนกับค่า เอช พี ถ้าไปเรียก เอฟ พี เนี่ยเดี๋ยวมันจะฟังยาก ทีนี้เรามาดูสิ่งที่เหมือนกันบ้างครับ ก็คือทุกๆคลาสเนี่ยจะสามารถใช้อาวุธที่เก็บได้ทุกอย่างหากคุณมีเลเวลที่เพียงพอ การอัพเลเวลในเกมนี้เนี่ยจะเป็นการอัพแบบอัตโนมัติ นั่นหมายถึงค่า เอช พี Stamina แล้วก็ Mana เนี่ยจะเพิ่มขึ้นตามคลาสที่คุณเลือก มันจะเพิ่มแบบล็อกเอาไว้แล้ว จะไม่มีให้เลือกว่าจะอัพ stat อะไรแบบ Elden Ring ในภาคหลัก ที่มันจะสามารถเลือกได้ว่าจะอัพ เอช พี อย่างเดียว หรือว่าจะอัพ Stamina อย่างเดียว ในเกมนี้เนี่ยคุณจะทำแบบนั้นไม่ได้ เพราะงั้นแต่ละคลาสเนี่ยก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไป คุณก็ควรที่จะเลือกให้ดี หากคุณเล่น Guardian ซึ่งเป็นตัวที่เน้นถึกๆ เน้น เอช พี เยอะๆ แล้วอยากจะไปเล่นเวทเนี่ยมันทำได้ไหม มันก็ทำได้ แต่มันก็อาจจะลำบากในตอนเล่นจริงหน่อย โอเคเราเกริ่นกันไปยาวแล้วทีนี้เรามาดูแต่ละคลาสกันเลยว่าทำอะไรได้บ้าง ตัวแรกครับเป็น Wielder ตัวเนี้ยเป็นเหมือนตัว standard ละกัน มันทำได้ทุกอย่างเหมือนอยู่ตรงกลางของแต่ละคลาส เมื่อคุณได้ยินอย่างเงี้ย คุณอาจจะคิดว่ามันไม่เก่งหรือเปล่า เหมือนมันไปไม่สุดสักทาง แต่บอกเลยว่าไอ้ตัวแบบเนี้ยที่มันมักจะเก่ง เพราะมันมีความยืดหยุ่นสูง แล้วก็เป็นตัวที่เล่นง่าย เริ่มมาครับ คุณจะมีดาบและโล่เล็กอย่างละหนึ่งอัน Passive Skill คือ Six Sense ซึ่งมันโคตรดี มันทำให้กันตายได้หนึ่งครั้ง เมื่อคุณถูกโจมตีแล้วการโจมตีนี้ทำให้คุณตายแน่ๆ มันจะเปลี่ยนเป็นการล้มลงแทน นั่นหมายความว่าคุณจะโกงความตายได้หนึ่งครั้ง เอาจริงๆฟังดูเหมือนน้อย แต่คนที่เล่น Elden Ring มาเนี่ย หรือเกมทำนองเนี้ยต้องบอกเลยว่าแค่ครั้งเดียวเนี่ยมันก็เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ต่อกันที่ Character Skill ครับ skill มีชื่อว่า Claw Shot ก็คือตะขอเอาไว้ดึงศัตรูเข้ามา หรือจะทำให้เราพุ่งไปหาศัตรูก็ได้ เอาไว้ใช้เพิ่มการ movement ของเรา แถมยังดึงโล่ของศัตรูได้อีกด้วย ศัตรูบางตัวเนี่ยมันจะมีโล่ ก็ใช้ skill เนี้ยปลดโล่ออกได้ ที่สำคัญมันไม่ต้องใช้ mana คุณสามารถใช้มันได้เรื่อยๆ ถ้ามันไม่ติด cooldown และ skill Ultimate ของ Wielder ครับจะเป็นการโจมตีที่ออกจากแขนซ้ายเหมือนเป็นระเบิดทำให้บอสบางตัวเนี่ยล้มลงได้เลย แนะนำว่าสามารถทำ combo ง่ายๆกับ skill Called Shot นะที่เพิ่งพูดถึงไปเมื่อกี้ก็คือพุ่งเข้าไปแล้วก็ใช้ Ultimate ใส่ง่ายๆแค่นั้นเลย แต่ระยะของ skill เนี้ยค่อนข้างสั้น เพราะงั้นก็ต้องอยู่ใกล้ๆ ตอนใช้ก็ต้องเล็งให้ดีแล้วกัน ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบอะไรง่ายๆ ไม่ต้องเยอะแล้วก็เก่งเนี่ย ผมก็แนะนำไอ้ตัวนี้เลย ต่อมาครับเป็น Guardian พูดสั้นๆ มันก็คือสายแท้งนี่แหละ เริ่มต้นมาคุณจะมีโล่ใหญ่แล้วก็ง้าวใหญ่ หนึ่ง อัน ไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าง้าวไหมเป็นตัวที่มีค่า เอช พี เนี่ยสูงกว่า Wielder ด้วย Passive Skill ของตัวนี้ก็คือการบล็อกที่ดีกว่าตัวอื่นๆ พูดแล้วอาจจะงงๆ ก็คือถ้าตัวอื่นพยายามที่จะบล็อกการโจมตีหนักๆ บางทีมันอาจจะโดน damage หรือบางทีก็อาจจะทำให้บล็อกเนี่ยมันแตกเกิดการชะงักขึ้นได้ แต่ไอตัวเนี้ยจะทำได้ดีกว่า จะกัน damage ได้ดีกว่า หรืออาจจะไม่โดน damage เลยก็ได้ แต่ถ้าเจอบอสใหญ่เนี่ยอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะกันได้ขนาดไหน Character Skill ครับ Wild Wind เนี่ยจะเป็นการสร้างพายุขึ้นมารอบตัว จะทำให้ศัตรูเนี่ยลอยขึ้นแล้วก็ล้มลงมา ใช้ทำ damage แล้วก็ใช้ขัดจังหวะได้ดีด้วย Ultimate ของ Guardian ครับก็คือ Wing of Salvation บินขึ้นไปบนฟ้าแล้วพุ่งลงมาทำ damage เอ โอ อี ใส่พื้น ซึ่งค่อนข้างกว้างเลยทำให้ศัตรูเนี่ยล้มลงได้ด้วย แล้วข้อดีก็คือถ้าเพื่อนของคุณเนี่ยล้มลงแถวแถวศัตรูใช้ skill นี้ถ้าทั้งเพื่อนและศัตรูอยู่ในระยะพอดี มันจะเป็นการชุบเพื่อนขึ้นมาด้วย ยิ่งถ้าเพื่อนล้มลง สองคนแล้วอยู่ใกล้ๆกันกด skill เนี้ยพุ่งไปหาเพื่อนเพื่อชุบได้เลย เพิ่มเติมวิธีชุบเพื่อนที่ล้มลงในเกมนี้เนี่ยก็คือการโจมตีใส่เพื่อนนั่นแหละ เพราะงั้นก็เหมือนยิงปืนนัดเดียวได้นก สอง ตัวนะสำหรับ skill นี้ทำ damage ก็ได้แล้วก็ชุบเพื่อนไปในตัวด้วย ก่อนใช้ skill นี้ก็คิดให้ดีก่อนเพราะมันอาจเอาไว้พลิกเกมได้เลย ตัวที่ สาม ครับเป็น Duchess เริ่มเกมมาเนี่ยจะมีมีดให้ ซึ่งผมว่ามันค่อนข้างใช้ยากเลย ตั้งแต่เล่น Elden Ring มาเนี่ยผมไม่ใช้มีดเลย เพราะว่าระยะการโจมตีของมันเนี่ยสั้นมาก แต่อย่างที่บอกในเกมเนี่ยทุกคลาสสามารถใช้ได้ทุกอาวุธ ผมก็แนะนำให้รีบไปหาอย่างอื่นมาใช้แทน ถ้าคุณไม่ถนัดเหมือนผม Passive Skill ของ Duchess ครับคือ Magnificent Pose ทำให้การหลบและการโจมตีของเธอเนี่ยรวดเร็วกว่าตัวอื่นๆ แล้วก็ยังใช้ stamina น้อยลงกว่าปกติด้วย พูดง่ายๆก็คือสายพลิ้วแล้วกัน Character Skill ครับ Restage ทำให้ศัตรูเนี่ยโดน damage ซ้ำอีกครั้งหนึ่งจากก่อนหน้า หนึ่งถึงสอง วิ อันนี้ไม่แน่ใจแบบเป๊ะๆว่าคือกี่วิ อธิบายเพิ่มเติมก็คือ สมมุติว่าศัตรูเนี่ยโดนทำ damage หนึ่งร้อย แล้วเรากด skill นี้ทันที ศัตรูก็จะโดน damage อีก หนึ่งร้อย อย่างในคลิปนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเหมือนเป็นร่างเงาของศัตรูโผล่มา ซึ่งก็คือ skill นี้แหละ เพราะงั้นการใช้ skill นี้ก็ควรจะใช้หลังจากที่มีการทำ damage ใส่ศัตรูแบบแรงๆ เช่นติดเลือดออก หรือโจมตีพร้อมกัน สาม คน แล้วก็กด skill นี้ทันที เวลาที่ใช้ก็อาจจะต้องสื่อสารกับเพื่อนหน่อย หรือไม่งั้นคุณก็ต้องเป็นพวกที่มือไวจะได้ใช้คุ้มๆ skill ultimate เนี่ยก็คือ Finale พูดง่ายๆก็คือทำให้หายตัวรวมถึงเพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเราด้วย มันเลยใช้ได้หลากหลายนะ จะใช้แล้วไปจ้วงศัตรูจากข้างหลังก็ได้ หรือใช้ save ตัวเองหรือเพื่อนที่กำลังเลือดน้อย เพราะในระหว่างที่หายตัวเนี่ยเราสามารถเติมเลือดเติม mana ได้ ตัวที่ สี่ ครับ Recluse นิยามแบบง่ายๆ ก็คือสายเวท มันต้องพยายาม control mana ให้ดี ใช้ skill ให้ถูก อันไหนใช้ก่อน อันไหนใช้หลังเนี่ย มันเลยทำให้เล่นยากหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นตัวที่เล่นสนุกแหละ วิธีการเล่นก็หลากหลาย จะถือคทาสองมือก็ได้ หรืออีกมือนึงจะถือดาบก็ได้นะ Recluse เนี่ยถ้าเทียบกับตัวอื่นแล้วก็จะเลือดน้อยกว่า แต่ mana ก็จะเยอะกว่า Passive Skill Elemental Defense ก็คือตัวเราเนี่ยจะเก็บพลังงานต่างๆ เข้ามาทำให้ mana เราเพิ่มขึ้น โดยจะเห็นเป็นวงกลมแบบนี้ อย่างในคลิปเนี่ยศัตรูโดนเพื่อนโจมตีด้วยสายฟ้า แล้วเราก็ดูดเข้าตัว เราก็จะได้ mana เพิ่มขึ้น Character Skill ครับ Magic Cocktail เป็น skill ที่จะลิงก์กับ skill ก่อนหน้าด้วย Magic Cocktail เนี่ยจะใช้พลังเวทโจมตีใส่ศัตรู โดยพลังที่ยิงออกไปเนี่ยจะเป็นพลังที่ดูดมาจาก Passive Skill ก่อนหน้าที่เพิ่งพูดถึงไป เพราะงั้นเวทที่ออกไปเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกันในแต่ละครั้งที่ใช้ด้วย หากดูดมาได้ธาตุที่ไม่เหมือนกัน เช่น ดูดสายฟ้ากับไฟมา กับอีกครั้งหนึ่งเราดูด Holy กับไฟ skill ทั้งสองครั้งเนี่ยก็อาจจะแตกต่างกัน skill Ultimate ก็คือ Soul Blood Song ทำการ mark ใส่ศัตรู เอฟเฟกที่เกิดขึ้นเนี่ยคือทุกๆ ครั้งที่เราหรือเพื่อนโจมตี มันจะเป็นการดูดเลือดและ mana ไปในตัวด้วย โดยมันจะเพิ่มให้กับคนที่ตี คนไหนตีคนนั้นได้ไม่ได้มาเพิ่มให้เรา skill จะคงอยู่ประมาณ สิบ วิ แล้วก็เป็น skill ที่ดีมากๆนะ เอาไว้ใช้กับบอสได้ แล้วตัวละครอีก สี่ ตัวเนี่ยที่ปล่อยออกมาแล้วตามข้อมูลเนี่ย คือไอ้สี่ตัวที่เพิ่งพูดถึงไปเนี่ยมันมีใน Network Test แต่ไอ้สี่ตัวที่กำลังจะพูดถึงเนี่ยมันไม่มี เพราะงั้นจะบอกได้แค่คร่าวๆจากที่เห็นจากตัวอย่างแล้วก็ข้อมูลที่มีอยู่ในเว็บเท่านั้น ตัวแรกครับก็เป็น Iron Eye เป็นสายตีไกลนะดูจากตัวอย่างแล้วเนี่ยเหมือนจะเป็นตัวที่มีความสามารถในด้านการปีนป่ายที่มากกว่าตัวอื่นด้วย ในตัวอย่างเนี่ยจะเห็นเลยว่าเขาพยายามโชว์ movement ของตัวนี้บ่อยมาก มันดูไต่กำแพงได้ดีกว่าตัวอื่นในระดับหนึ่งนะ ซึ่งตัวนี้จะเน้นตีไกลใช้ธนูตามตัวอย่าง Passive Skill คือ Keen Eye เมื่อฆ่าศัตรูเนี่ยโอกาส drop ของจะมากขึ้นหรือดีขึ้น อันนี้ยังไม่แน่ใจว่าจะเป็นแบบไหนนะ จะมากขึ้นหรือได้ drop ของที่ rate ดีขึ้น หรือทั้งสองอย่างอันนี้ยังไม่แน่ใจ Character Skill คือ Marking Mark ศัตรูเพื่อให้เห็นจุดอ่อนระยะเวลาหนึ่ง คิดว่าน่าจะช่วยให้เราตีศัตรูได้แรงขึ้น ถ้า mark ยังคงอยู่ แต่เพื่อนเนี่ยจะตีแรงขึ้นด้วยไหม หรือแรงขึ้นแค่การโจมตีของเราคนเดียวเนี่ย อันนี้ยังไม่แน่ใจ Ultimate Skill ก็เป็น Power Shot โจมตีอย่างรุนแรงเป็นเส้นตรง และไม่สนการป้องกันใด ๆ ทั้งสิ้น แค่นี้เลย ตัวต่อมาเป็น Raider ครับ ซึ่งข้อมูลก็มีค่อนข้างน้อยนะ มาเริ่มที่ Character Skill กันก่อน Character Skill เนี่ยคือ Retaliate คือการต่อยอย่างรุนแรงสามารถล้มศัตรูขนาดใหญ่ได้ อย่างมังกรตัวใหญ่ขนาดนี้มันยังล้มได้เลย ส่วน skill Passive เนี่ยคือ Fighter Resolve จะไม่ถูกทำให้ล้มลงในขณะที่ใช้ skill Retaliate อยู่ ซึ่ง Retaliate เนี่ยถ้าฟังจากแบบนี้มันอาจจะต้องมีการชาร์จสักพักหนึ่งหรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจ skill Ultimate ครับ Totem Stellar เรียกเสาออกมาช่วย buff แล้วก็ทำ damage เพื่อนเราเนี่ยก็สามารถขึ้นไปอยู่บนเสาได้ด้วย และตัวที่ เจ็ด ครับ Executor ตามข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าตัวนี้จะเน้นไปที่การ parry เดาว่ายิ่งติด parry บ่อยก็อาจจะทำให้เพิ่มอะไรสักอย่างอาจจะ buff damage อะไรประมาณนี้ อันนี้คือเดาล้วนๆนะจาก Passive Skill ที่หลุดมา ใครสาย parry แบบ Sekiro เนี่ยต้องจัดตัวนี้เลย ตัวที่ แปด ครับ เป็นตัวสุดท้าย Revenant ข้อมูลที่ออกมาเนี่ยคือน้อยมาก รู้แค่ว่าเน้นไปที่การ Summon Spirit ออกมาช่วยสู้ แค่นี้เลยข้อมูลที่มี ผมคิดว่าอีกไม่นานข้อมูล สี่ คลาสหลังสุดที่เล่าไปเนี่ย มันน่าจะค่อยๆออกมาเยอะขึ้นนะ ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมทำคลิปของคลาสพวกนี้เพิ่มให้ละกัน ก่อนจากกันครับ เช่นเคยฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วย คุณจะได้ไม่พลาดข้อมูลของคลาสอื่นๆ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ
Growing as a fighter through experience and observation. Victory against the Night Lord will be within reach.